ทุกคนเดินทางเข้าสู่หลุมศพ ทุกคนเดินทางมุ่งหน้าสู่ความแก่ความเจ็บคือกันเบิด ต่อให้เขามีร่ำรวยก็เฮาเท่าใดก็ตามเขาก็อยู่ในชะตากรรมเดียวกันกับเฮาต่อให้เขาเป็นโจรก็ตาม ต่อให้เขาเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตเป็นคนรวย เป็นผู้มากลากดีก็ตาม ทุกคนเป็นบุคคลที่น่าสงสารบ่ได้แตกต่างกันกับงัวตัวหนึ่งที่เขา จูงเพื่อสิเขาไปสู่โรงฆ่าสัตว์บ่ได้เกินกันเลย เพราะฉะนั้นเหตุอีหยังเขาต้อง มาเกลียดแค้นชิงชังกัน แต่ละคนเขาเกิดความหวาดกลัวในความตายเขาดิ้นรนไปต่างๆนานาเปรียบเสมือนงัวแต่ละตัวแต่ละตัว ยังโจร ผู้ร้ายไอ้ขโมยนี่เพราะเขาหวาดกลัวในความตาย เพราะเขายังไม่รู้สัจธรรมอย่างแจ่มแจ้ง เขาถึงดิ้นรนทำทุกวิถีทางคือกัน อาจจะ ไปส้นผู้จูงแน่ อาจจะดิ้นตำหัวตำห้าวคนไปแน่นั่นเพราะเขามีความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ก็ยังไม่เข้าใจในสัจธรรม บางที่เขาดิ้นตายเขาอาจจะดิ้นมาต่ำเฮาแน่ <laughs> คือกัน เขาย่านเขาอดตายจังซี่นะ แต่เขาก็เข้าใจเขาเพราะว่าโอ้ ทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันนะ นั่นแหละเอาถึงให้อภัย นี่แหละมันถึงเป็นศีลขึ้นมาคำว่าศีลเนี่ยให้จำให้ดีนะศีลของโลกเนี่ย ปาณาติปาตาเนี่ย ตั้งแต่ปาณาติบาตจนถึงสุราเมรยะเนี่ยห้าอย่าง รวมความหมายอยู่ที่ อภัยการให้อภัยเท่านั้น คันเฮาให้อภัยคนใด ศีลทั้งหานี่สิครบเลย เฮาบ่มีจิตใจมุ่งอาฆาตพยาบาทบ่บ่แสวงหาโทษเขา มันก็ไปทำปาณาติบาตการเบียดเบียนชีวิต ร่างกายผู้อื่นบ่ได้ นะเพราะเราเข้าใจเห็นใจเขา เราก็ไปแย่งชิง ไปลัก ฉกขโมยอะไรเขาไม่ได้จริงๆนะอธินาท่านก็ถึงบ่เกิดไง พอเห็นอกเห็นใจเออ เขามีหลายมีหน่อยสุดท้ายก็ไปบงเดียวกันเนาะสู่ความชราสู่มรณะก็คือความตาย สู่หลุมฝังศพคือกันสู่สุสานสู่ปราสาทคือกัน การที่สิไปเบียดเบียนเฮ็ดให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจมันถึงบ่มีแม้กระทั่งคำบอก พระพุทธเจ้าถึงให้พิจารณาความตายเนืองๆเป็นมรณังมนุสสติ มันสิเป็น ศีลขึ้นมาก็คือความปกติขึ้นมา ศีลก็คือการให้อภัย เขาสิเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วกับเฮาก็ตาม ทุกคนก็ร่วมชะตากรรมเดียวกันเออ ข่อยก่อนตายข่อยยังเป็นไปกับความสุขเป็นไปกับความดี เจ้านี่ที่ก่อนตายเจ้าเป็นไปกับความทุกข์ ทุกข์อยู่ข้างหน้าทุกโขดินนาทุกขปเรตามีความทุกข์เป็นเบื้องหน้ามีความทุกข์อย่างไว้แล้วกันทุกคนนะ แทนที่เขาสิมีความสุขไปเขากลับมีความทุกข์โอ้ชีวิตเขาช่างขาดทุนนะไม่ใช่นะ อีกน้อยเจ้าก็สิไปพ้อกับความแก่ทุกข์จากความแก่ที่สั่งไม่มีอำนาจที่จะเคลื่อนไหวตัวเองได้ดังอกดังใจเหมือนเดิม จะมีความทุกข์กับความเจ็บ พยาธิ ทุกขา มีความทุกข์กับพยาธิโรคโรคข้าโรคไข้ไข้เจ็บต่างๆที่ทุกคนต้องเจอ ไอ้สิไปทุกข์กับความตายความพลัดพรากอาลัยอาวรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อจุดจุดนั่นแหละบ่มีผู้ใดสามารถที่สิซอยเหลือเจ้าของใดเลยนะ ทรัพย์สินนินศาสตร์ที่สร้างมาทั้งหลายไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือเราได้ในขณะนั้น แม้แต่ชิ้นส่วนร่างกายของเราที่ว่าเป็นของเราเฮานักเฮานาน เฮายังบ่สามารถที่สิรักษามันได้เลยตอนนี้ อวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเป็นของเฮานักของเฮานาน มันยังรักษาไว้บ่ได้บังคับบัญชามันบ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องหยุดการทำงาน มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะไปพอความทุกข์แบบนั้นสุดท้ายก็สิ้นลมหายใจ แต่สิ่งเดียวที่จะพอจะช่วยเราได้ในขณะนั้นในความแก่ความเจ็บความตายและมาเยือน สิ่งเดียวที่จะพอช่วยเราได้ก็คือคุณงามความดีที่เราเคยสะสมไว้ในครั้งอดีต ตรงนั้นจะไปช่วยจรรโลงให้จิตใจเราชุ่มเย็น เมื่อเกิดความแก่เจ็บความแก่เกิดขึ้นเราก็สิบ่ได้ทุกข์ เพราะว่าเรามีคุณสมบัติ สมบัติอันเป็นคุณอันเป็นประโยชน์ ที่เราเคยสร้างสะสมมาจากทานศีลภาวนาที่ได้ดำเนินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่ดิ้นรนกระแสกระซับกระส่ายบ่กังวลบ่หวาดกลัว จะเป็นผู้มีปกติก็คือมีศีลมีความชุ่มเย็น มีสมาธิก็คือจิตใจที่ตั้งมั่นไม่แส่สายกังวล มีปัญญา มีปัญญาก็คือการรอบรู้ตลอดกองสังขารว่า สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์และสุดท้ายก็คือเป็นอนัตตาก็คือเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น เมื่อนั้นจิตใจก็จะไม่วุ่นวายเพราะเข้าใจดีแล้วแจ่มแจ้งแล้ว เพราะเราดำเนินมาจาก ทานศีลและก็ภาวนา ทานก็คือมีการช่วยเหลือเกื้อกูล หยิบยื่น ศีลก็คือมีการให้อภัย ให้อภัยไม่มีความอาฆาตพยาบาท เราก็เป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากกามราคะ เพราะจากการให้ทานไม่ติดข้องกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เพราะแม้แต่เราตอนมีชีวิตอยู่ ยังแข็งแรงอยู่ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเหล่านี้เรายังสามารถให้ผู้อื่นได้สละให้ผู้อื่นได้บริจาคให้ผู้อื่นได้ เหตุใดหนอเราถึงจะมาทุกข์กับรูปรสกลิ่นเสียงแม้แต่การให้คนอื่นด้วยความเต็มใจเราก็ให้มาแล้วเห็นว่าการที่สิมายึดติดผูกพันนำวัตถุสิ่งของก่อนตายมันถึงบ่มีไง เพราะเราฝึกมาดีแล้วจิตที่ฝึกมาดีสุข ไอ้จิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนี่นำสุขมาให้ เพราะในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ ทรัพย์สินเหล่านี้เราไม่เคยหวงแหนเราไม่เคยตานีเห็นบ่ล่ะ ไม่เคยตนีในอาวาสก็คือไม่ตนีในที่อยู่อาศัยไม่เคยตนีในสกุลบ่ได้หวงแหนว่านี่เป็น คนหักคนแพงคนสร้างอย่างกูอย่างนี้ ไม่เคยตนีในลาภในเงินทองของเขาไม่เคยตนีในวรรณะ แม้กระทั่งผิวพรรณเนื้อหนังเขาก็บ่เคยตนี เขาไปเฮ็ดบ่ได้ว่าอ้างว่าแดด ร้อนหนาวคักฝนคักเขาก็บ่เคยตนี ไม่เคยตนีในธรรม ก็คือความรู้สึก ความรู้สึกว่าได้หวังว่า ผู้นั้นไม่เห็นในกูจะเจ็บช้ำน้ำใจ ย่านเขาว่าให้กูย่านเขาว่าให้กูเจ็บช้ำน้ำใจบ่เคยว่านะ บ่เคยตนีซุมนี้เฮ็ดตามความเป็น จริงตามความถูกต้องทั้งหมดเลยเอากูได้สิว่าให้กูก็ว่าถึงเขาว่าแล้วกูสิรู้สึกเสียใจแน่ก็ตามมันแต่ถ้ามันเป็นธรรมที่ถูกต้องเป็นไปโดยธรรมเราก็จะ หยิบยื่นให้เขาเหมือนเดิม บ่เป็นผู้ตนี มันก็เป็นทานขึ้นมามันละแล้วจากกามคุณ ละแล้วจากกามราคะ เมื่อนั้นมันก็เป็นศีลขึ้นมา ที่เป็นศีลขึ้นมาเพราะละแล้วจากความพยาบาทเห็นไหม พยาบาทอาฆาตมาตร้ายต่างๆบ่ได้มีจิตใจไปผูกพันอยู่กับความเกลียดชัง ความอาฆาตพยาบาทความอยาก ชิงดีชิงเด่นอยากเอาแพ้เอาชนะบ่มีแล้วมีแต่สละเพราะเริ่มต้นจากทานที่ถูกต้องแล้ว เพราะมีฐานของการสละปล่อยวางการให้การบริจาคการเกื้อกูลช่วยเหลือเกื้อกูลการประนีประนอม จิต ผลของทานนั้นๆล่ะที่มาถวายทานบ่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคสิ่งเหล่านี้ มันก็จะหมุนขึ้นมา ให้บุคคลนั้นเป็นผู้มีอภัย อภัยก็คือไม่มีภัย ไม่มีสิ่งที่น่ากลัวนั่นเองพยะก็คือสิ่งที่น่ากลัว นะอะตัวนี้แปลว่าไม่ไม่มีสิ่งที่น่ากลัวแก่เราแล้วว่าเราจะเสียสิ่งนี้ไปเราจะได้สิ่งนี้มาไม่มี จิตใจเขาย่อมอยู่เป็นกลางเป็นศีลเป็นปกตินั่นเอง สุดท้ายมันก็หนุนขึ้นสู่ปัญญา ปัญญาก็คือการรอบรู้ตลอดกองสังขารก็คือรูปธรรมนามธรรมนะ รูปธรรมนามธรรม ก็คือกายกับใจของเรานั่นเองว่าเป็นเพียงธรรมชาตินะ เป็นเพียงธรรมชาติ เป็นเพียงธรรมชาติของโลกใบนี้ ร่างกายก็ประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ก็คือดินน้ำไฟลมไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของใครเป็นเพียงธาตุธรรมชาติที่อยู่ในโลกนี้เท่านั้น แม้แต่จิตใจนี้ก็คือนามธรรมก็คืออรูปเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนอย่างแท้จริง ไม่ปรากฏเป็นรูปทรงไม่ปรากฏเป็นสีสันเป็นเพียงความรู้สึกเป็นเพียงสภาวะธรรมที่ไม่มีรูปร่างถึงเรียกว่าอรูปธรรมเป็นธรรมชาติที่ไม่มีรูป เมื่อมันไม่มีรูปมันถึงหมายเอาเป็นสัตว์บุคคลสิ่งของไม่ได้นะ